สวัสดีครับผม MrNuttynoobz ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Inside ครับผมซึ่งหลังจากที่พวกเราได้ตกลงมาจากอ่า จากที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จมลงสู่ ก้นของแหล่งน้ำสักที่หนึ่งนี่แหละครับ แล้วก็มีปลามา มาล้อมรอบพวกเราเนี่ย คือ รู้สึกว่าเราจะไม่จำเป็นที่ต้องใช้อากาศหายใจแล้วนะครับ คือเราสามารถที่อยู่ใต้น้ำแบบไม่ต้องขึ้นไปหายใจด้านบนได้เลย คือเราเราจมดิ่งลงมาลึกมากเลยอะ คือตรงนี้มันจะเป็นซากปรักหักพังหักพังอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ อันนี้คือ เข้าไปไม่ได้ละ ใช่ไหมหรือเอ้ยหรือเข้าได้ มันไปทางนั้นนะ เข้าไม่ได้ครับ โอเคน่าจะต้องไปทางขวาละ อื้อหือ แล้วไอ้แสงไฟพวกนี้นี่มันคืออะไรเนี่ยอันนี้คือเป็นปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้ น่าจะต้องเล่นจนจบก่อนนะครับ มันถึงจะคลี่คลาย ไอ้นี่นี่มันคืออะไรวะ ดึงไหมไม่ ไม่ดึง ไปไหนอันนี้คือเราต้องไปไหนวะ ด้านบนด้านบนมีอะไร โอ้โห นี่ไงเราเข้ามาได้ เหมือนมันจะเคยเป็นร้านอาหารหรือเปล่า เหมือนมันจะเคยเป็นตึกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ จมลงสู่แหล่งน้ำแห่งนี้ อืม คือ มันเป็นตึกเลยอะ ตึกที่แบบจมน้ำอะ น่าสงสัยจริงๆ อันนี้คือมีทาง น่าจะเป็นทางนี้ทางเดียวที่เราสามารถที่จะไปได้นะครับ เสียงเพลงเริ่มเล้าหรือ โอ้โห อะไรเนี่ย มีแสงทางนี้ครับ ขอตามแสงหน่อยแล้วกัน อืม อะไรเนี่ย ดำลงด้านล่างเหรอ เฮ้ย อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เข้าไปไหม เข้าไปหน่อยแล้วกัน อุ้ยนอนปลาไม่ตามตามเรามาไม่ได้แล้วนะครับ เป็นด้วยพัด อู้ อ๋อ โอเค คือมันจะปั่นอย่างนี้ถูกไหม แล้วมันจะปั่นเราไหม เราจะไปยังไงอ่ะ โอเค คือถ้าเราลงมาทางนี้น่าจะไม่ปั่นเรา น่าจะ น่าจะโอเค ฮึบ นี่ไง รอดได้ละ อุ้ย โอ้ เต็มเต็ม โอ้โห ก็คืออันนี้น่าจะเป็นทางเดียวที่แบบว่า เราไอ้นี่ได้นะครับ โอเค เรารอ ว่า อ๋อ มี มีที่เกาะ มีที่เกาะ โอเคครับ โอเค รู้ละ เราเกาะด้านบนได้ เราไปเกาะก่อน นี่ไง ไม่ได้กินหรอก โอเคครับ เดี๋ยวขอปลอดภัยไว้ก่อน เราจะไป เกาะตรงนี้ เอ้ย เอา โอ้ย เกือบ โอ้โห โอเค ไหนก็เปิดแล้วก็ขึ้นเลยแล้วกัน โอ้ย เกือบแล้วครับเมื่อกี้ โอเค คือเรายังขึ้นมาอยู่บนบกได้ ไม่เหมือนกับไอ้ ไอ้เด็กนั่นอะ คือไอ้เด็กนั่นมันขึ้นมาบนบกไม่ได้ใช่ไหมครับ โอ้โห อะไรเนี่ย มีซากอะไรตายอีกแล้วไม่รู้ครับ ตอนนี้คือดำน้ำลงไปด้านล่างได้ เราจะดำไหมหรือว่าเราจะไปต่อ ไม่ เรา เรา เราเดินขึ้นมาบนบกดีกว่าครับ โอ้ เมียนอีกแล้วอ่ะ อืม มันจะไปถึงไหนอ่ะ คือเราจะต้อง น่าจะต้องโดนแล้วแหละ อันเนี้ย อืม นี่ไง โอเค คือมาฝั่งนี้คือมันไม่มีที่ ไม่มีที่ให้หลบนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะรอมันไปฝั่ง ไปฝั่งขวามือนี่แหละ เพราะว่าฝั่งนี้คือเรามีที่ให้หลบ แต่ฝั่งขวามือคือมันไม่มีที่ให้หลบ เพราะฉะนั้น นี่นะครับ อืม หุยฮ่า เฮ้ยฮ่าอืมอืม อืม ว้าย ตายแล้ว โหดีนะฝั่งนี้คือแบบมันยังมาต่อได้อะ โอเค เราทำเพื่ออะไร เออแต่ถ้ามันมาฝั่งนี้แล้วก็คือเราก็อันนี้ได้แล้วไม่ใช่วะ <laughs> เพื่ออะไรอ่ะ งงตัวเองว่ะ โอเคเราเราไปฝั่งขวาก่อนนะครับ คือหมายของเราคือเราจะขึ้นบันไดสีแดงนั้น นึกว่าเพลงพี่เสกโลโซบันไดสีแดงไม่ใช่นะมันจักรยานสีแดง โอ้โห เสียวดีจริงๆเลยว่ะ นี่ โอ้โห โอเคครับผมว่าน่าจะพอละไป ไปไหนอะ ไปไหนอะทีเนี้ย กลับมามันกลับมา คือ โอ้โห ซับซ้อนละนี่คือซับซ้อนละ อย่างนี้แน่ๆฮึบเนี่ย โอ้โหอย่างนี้นี่เอง ไปต่อครับ ลงด้านล่างเหรอ ด้านล่าง เป็นน้ำอีกแล้วครับทุกคน โอเค สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว ไปไหนอะนำทางที อันนี้คืออะไร อันนี้เป็น ฉากเฉยๆ อันนี้ก็เป็นพื้นแล้วนี่ ได้ครับ ไปทางไหนได้อะ ทางนี้ไม่ได้ครับ โห จริงแล้วปลาก็อยู่ได้หลายน้ำเหมือนกันเนี่ย อันนี้น้ำที่สาม แปลกๆ ทำไมใช้คำว่าน้ำแบบนี้แล้วมันแปลกๆอ๋อมือไม่ต้องดำ มันเป็นแท้งครับเมื่อกี้ที่เราลงไปอ่ะ อืม อุ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย แล้วทำไมน้ำไปอยู่ด้านบนได้อะ พวกนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยตกตกตก มีสวิตช์ตรงเนี้ย ไม่รู้แล้วครับ กดก่อน หอ ปิดเฉยๆอ่ะ ปิดทำไมอ่ะ ลงน้ำไปแล้วครับ มีประตูด้านล่าง ฮึบ อืม ออกแรงหน่อยจอนนี่ อ๋อ แล้วก็ขึ้นมาทางนี้เหรอ อ๋อ โอเคครับ ทีนี้เราก็เดินต่อได้แล้วใช่ไหม อืม อืม แล้วไอ้เครื่องอันนี้เอาไว้ทำอะไรวะ เออ แล้วไอ้ ที่มันลอยอยู่ด้านบนนี่มันคืออะไรอ่ะ น่าคิดจริงๆ โห มีปุ่มอะไรไม่รู้ครับอยู่ด้านบน แต่ประเด็นคือเราจะขึ้นไปยังไง อืม เกี่ยวกับไอ้เครื่องพวกนี้หรือเปล่า อืม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คือมันมีทางไปทางขวาใช่ไหม ที่แบบที่ที่เราลงอันนี้ไปอ่ะ เดี๋ยวนะน้ำใหม่ก่อนน้ำใหม่ก่อน เมื่อกี้คือเราไม่ได้ไปทางขวานี่ เออ จริงๆด้วย ผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรอยู่ในนั้น ไม่ต้องเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ใส่ใจอ่ะ เออ แล้วเข้ามาทางด้านนี้ นี่ ไปเลยจอนนี่ ขึ้นไปอีกครับ โอเค ปุ่มอยู่ตรงนี้หนึ่งปุ่ม ปุ่มอยู่ตรงนี้หนึ่งปุ่ม แต่ว่าเรา ไม่สนใจครับ เราจะ เอ่อ กดไว้ก่อนแล้วกัน อยากรู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน โอเคครับ อึ๊บ อืม นี่ไงมีทางจริงด้วย มีปุ่มอีกแล้วครับ มีไอ้เครื่องนี้อีกแล้วอ่ะ <laughs> ไว้ทำอะไรวะ ชาร์จนานนี่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ ไว้ทำอะไรอ่ะ อืม นี่ไง ผมว่าละ ดันกระเด็นอะบอกเลย นี่เราจะต้องเอาอันนี้ไปใช้ตรงไหนได้วะ แล้วถ้าไปอย่างนี้คือมันจะขึ้นยังไงอะ เอ้ยลอยได้ โคตรเท่อะ โอเค ถ้ามันลอยไปอย่างนี้ได้เนี่ย รู้ละ มา ไอออนแมนครับ ไอออนจอนนี่ let's go วู้ ไม่อะ โอ้เราน่าจะต้อง อืม อืม นี่ไง คือเราศูนย์ถ่วงได้ใช่ปะ แต่ว่า มันไม่พอครับ เราทำยังไงให้มันแรงๆอ่ะ เดี๋ยวก่อน คือเราลากไอ้เครื่องเนี้ยขึ้นมาบันไดเนี้ยไม่ได้หรอก อืม เกือบโดนทับตาย ถ้าลองลากดูมันจะได้หรือเปล่า ไม่ได้อะ ไม่ใช่ มันไม่ได้อะครับ คือความสูงแค่ความสูงมันก็ไม่ถึงละ อืม อืม ถ้าความสูงมันก็ไม่ถึงแล้วเนี่ยนะ แต่ถ้า ทำมุมประมาณนี้อะ แล้วก็ ความสูงแบบนี้ อืม เกือบเกือบ เดี๋ยวนะ คือถ้าเมื่อกี้เราเหยียบตรงฝั่งซ้ายแล้วมันเอียงซ้ายได้แสดงว่ามันรับน้ำหนักใช่ไหม โอ้โห จอนนี่ เองก็หนักดีเหมือนกันเนี่ย เองนี่มันหนักจริงๆเลยว่ะ <laughs> แล้วนี่ขึ้นนี่เหรอ เตรียมท่าสไปเดอร์แมนจริงเลยวะ ไม่ใช่ละ โอเค ผมว่าอันเนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ แล้วก็รอปิดประตูครับ อึ๊บ เป๊ะไหม เป๊ะมากครับบอกเลย โอเค ทีนี้เราก็จะกลับขึ้นไปด้านบนครับ โอ้โห ตอนนี้คือแบบเราเล่นมากี่ กี่พันเนี่ย เนี่ย น้อนปลากลับมาแล้วจ้า โอเคครับ ทีนี้ก็ ก็ ก็ต่อแล้วทีเนี้ย เอ ไปกดปุ่ม กดปุ่มนี่ โดยการ ขึ้นนี่ ขึ้นนี่ไปกดปุ่มครับ แปะ อือหือ เป๊ะเวอร์ เก่งจริงเลยเรา ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ อืม ขอคิดก่อนนะครับ ถ้าเรา ถ้าเรา เอ่อ อืม หรือว่า นี่ปะเอียงเอียงไง ไม่ใช่ครับ ผมว่าไม่ใช่ละ คือว่ามันน่าจะต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับ กับ กับไอ้ไอ้ไอ้ที่มันบินได้ฝั่งซ้ายมืออะ คือ โอ้โห อย่างนี้นี่เอง โคตร กระตุกอะไรอะ อะไรกระตุกอะ ทำไมเขาถึงกระตุกกันครับ โอ้โห หืม เราลงไปด้านล่างอีกเหรอ ตกลงมา ตาย <laughs> เนี่ย อันนี้คือเราสามารถที่จะมาทางนี้ได้แล้วใช่ไหม อันนี้ก็คือเป็น checkpoint ของเราละ อืม อืม แต่ แต่ แต่เราจะไปต่อยังไง อันนี้ป่ะ โอ้โห เซนส์ดีเขาบอกแล้ว บอกเลยว่า เฮ้อ เอาเราเอาไปไหนอะ แล้วคือถ้าลงไปอย่างเงี้ยกูก็ตายเหมือนกัน เออ ใช่ คือเราต้องจับมันไว้ใช่ไหม จับไว้หรือว่าเราไม่ต้องจับ คือเราเข้าไปในนี้ บ้าเหรอ คือตรงนี้ อ๋อมีสองฝั่งครับ เออ โอ้โห เก่งจริงเลย โอ้โห คือ part นี้นี่คือเราเสียเวลาไปเยอะมากเลยนะครับ คือแบบ คือแบบ โอ้โห เสียเวลาเยอะมากจริงครับ part เนี้ย งั้นผมขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เอาไว้เจอกัน part หน้านะครับผม สวัสดีครับ